เอาละวันนี้ก็คลื่นกระแสกันละร้อนจ่อมาไม่รู้มาทางไหน แล้วก็รวมจิตของเราให้มันชุ่มเย็นภายใน ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลก ในวัฏสงสารมันก็จะมีคลื่นแบบนี้แหละคลื่นทุกข์ คลื่นความร้อน คลื่นกระแสของความเจ็บปวด ในจิตในกายแผ่ออกมา ส่งมาหาก็มี ส่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือก็มี ขอให้ไปปรับไป ช่วย สลายคลื่นกรรมคลื่นทุกข์เหล่านั้นหน่อย ถ้ามีรอบจาริกหรือว่ารอบออกไปก็ไป บางทีก็ส่งจิตไป แผ่พลังคุมให้ สำหรับผู้มีบุญนะผู้มีบุญก็บุญไปแจกบุญก็คือความสุขเอาไปแจกเอาไปจ่าย เอาไปแผ่ให้ได้คลายทุกข์บางคนก็คลายทุกข์บางดวงจิตก็คลายทุกข์ชั่วคราว บางดวงจิตก็ได้เลื่อนได้ปรับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ เข้าสู่ภูมิที่มีความสุขเพิ่มขึ้นมากขึ้น อย่างของพวกเรานี้ ได้มาเดินในเส้นทางที่เป็นทางลัดคือทางที่ไม่ต้องไปแสวงหาหนทางลองผิดลองถูก ก็เลยมีเวลา มากพอที่จะเอาตนเข้าถึงพระนิพพานได้ในช่วงเวลาไม่เกิน7 ปีนะ ทีนี้ถ้าว่าเกิดว่าเรามาแล้วเราปรารถนาที่จะสำเร็จ และไปฉุดช่วยผู้อื่นบางทีอาจจะ ต้องเรียนรู้ รายละเอียดที่มากหน่อย แต่ก็จะมีกำลังของความเมตตากำลังของความ ปรารถนาดีนะมาช่วยหนุนเรา ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ กว้างขวาง และก็ เข้าใจง่ายขึ้น ก็มี เจตนาดีที่จะเอาตนเอาผู้อื่นไปพ้นตาม แต่ก็ต้องตัด ในขณะที่ศึกษาเรียนรู้รู้ว่ามีเจตนาดีอยู่แต่ต้องตัด การเชื่อมต่อกระแสกับกันและกันก่อน คือวางเฉยให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามกฎเกณฑ์กติกาของวัฏสงสารเนี่ยก็คืออย่าเป็นผู้ ไปล่วงละเมิดกฎกติกา ของเกม เพราะว่าในวัฏสงสารนี้มีดวงจิตมากมายนับประมาณไม่ได้ที่กำลังปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ คือทุกคนปรารถนาที่จะได้รับความสุขหมดนะ แต่เขาจะแสวงหา หนทางหรือว่า แสวงหาวิธีการแบบไหน ที่จะเป็นเหตุปัจจัยให้เขาได้พบสุข ถึงแม้มันจะเป็นสุขที่ ชั่วคราว สุขที่เล็กน้อยก็ปรารถนาอยู่นั่นนะ บางครั้งเนี่ย จะให้เอาความสุขที่เที่ยงแท้ ไปบอกไปชี้แนะเขาก็ยังเอาไม่ได้ เพราะสิ่งที่จะเอาก็ต้องมีกำลังมากพอที่จะเอา เหมือนคนตัวเล็กๆเนี่ยจะไปจับปลาวาฬ เครื่องมือไม่พอกำลังไม่ไหวที่จะฉุดปลาวาฬ ก็เลยให้ไปจับปลาซิวกัน จับปลาทูกันปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยพอที่จับได้เยอะพอที่จะมีกำลังจับไหว ก็เลยไปเอาความสุข ผ่านรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นลักษณะของความสุขเล็กๆนะ การได้กินอาหารอร่อยการได้ฟังเพลงฟังลำเพราะๆการได้มีที่พักที่อาศัยที่นอนที่มัน พอจะหลับตาลงได้ หรือมีฟูกเบาะหม้อหมอนที่นุ่มนิ่ม ที่สะอาดสะอ้านที่สบาย บางทีก็ อะไรก็ตามนะผ่านรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆผ่านทางการได้เห็นสิ่งที่สวยงามได้ไปเที่ยวไปชมสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็เพลิดเพลินเจริญใจไป ใช้ชีวิตลันล้าไป ตามกำลังที่พอจะหาความสุขได้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามาสิ ที่นี่มี ประตูพระนิพพาน ที่นี่มีสะพานแก้วสะพานทองมารองรับที่จะเดินไปสู่ ความพ้นทุกข์ ที่ถาวรนิรันดรก็คือไม่กลับมาทุกข์อีก ดังนั้นในสิ่งที่ แสวงหาความสุขบางทีก็แสวงหาผิดวิธีก็มี ก็ยิ่งเกิดหนี้กรรมขึ้นมาเกิดความทุกข์ขึ้นมา เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรา ต้องมีหนี้กรรมต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ล่ำไป ส่วนมากก็หาผิดวิธีนั่นนะ คำว่าผิดวิธีก็คือไปละเมิดเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้มากิน ไปฆ่าเขาเพื่อให้มันมี ความอร่อย ในอาหารที่ได้มาจากการปรุงจากเนื้อสัตว์ไปทุบหัวเขามาก่อน ไปหักคอเขามาปิ้งย่าง อันนี้ก็เลยเกิดหนี้กรรม กินแล้วก็ยังเป็นทุกข์ในสมมติที่ว่าได้ คลื่นกระแสของจิตที่เขาพยาบาทอาฆาตนะที่เขาโกรธ หรือบางทีมันก็อยู่ใน เนื้อของเขาซากของเขาที่เรามากินมันมีกลุ่มก้อนพลังงานที่เป็น กระแสของความโกรธความทุกข์ กินเข้าไปก็เลย ได้รับคลื่นกระแสพลังงานที่เป็นลบเข้าไปในกาย อันนี้ก็ไม่ได้พูดให้พวกเรา เป็นทุกข์มากมายแล้วแต่เล่าเหตุและผลว่า ถ้าเกิดว่าเราไปแสวงหา ผิดทางเนี่ยมันก็จะเกิดหนี้กรรมมันจะเกิดกระแสของ ความทุกข์มาอยู่ในเรานะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ปรารถนาที่จะเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในวัฏสงสารเราก็ต้องเจอสิ่งเหล่านี้แหละเดี๋ยวก็เจ็บป่วยในร่างกาย เดี๋ยวก็เจอสิ่งที่กระทบเข้ามาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวก็ดีบ้างเดี๋ยวก็ไม่ดีบ้าง เดี๋ยวก็ทำเป็นเหตุให้สมมุติว่าสุขบ้างสมมุติทุกข์บ้าง ก็เลยต้อง ทุกข์กันไปแล้วก็มีคลื่นกระแสเนี่ยที่เรารับสัมผัสได้อยู่มีคลื่นเจ็บๆปวดๆคลื่นร้อนๆทุกข์ๆ เพราะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาแต่ละรอบ แต่ละยุคแต่ละสมัยของการก่อเกิด พุทธศาสนาขึ้นมามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ที่สร้างสั่งสมบารมีแล้วได้คิวได้รอบที่จะพาดวงจิตที่เป็น ผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อพุทธศาสนาก็ดีก็คือบางทีก็ไม่เกี่ยวกับท่านโดยตรง เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาก็คือเกี่ยวข้องกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ท่านไปแล้วแต่ลูกหลานท่านยังตกค้างอยู่บอกฝากหน่อย พามันมาหน่อย หลงทางอยู่ เมื่อมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเกิดขึ้นมาก็เลยจะพาดวงจิตที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านโดยตรงก็ดี บุญสัมพันธ์ต่อพุทธศาสนา ก็ดี ก็จะพากันออกไป รอบนี้ก็มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วในช่วงประมาณ 2,600 กว่าปี แล้วก็เผยแผ่ประกาศธรรม 45 ปีในการที่มีกายหยาบกายมนุษย์อยู่ หลังจากนั้นปรินิพพานได้1 ปีเขาก็นับเป็นพ.ศ.ที่1สำหรับประเทศไทยนะบางประเทศเขาก็นับตั้งแต่ ท่านปรินิพพานก็นับ1เลย ก็เลยมีการเขย่งกันสำหรับบางประเทศพ.ศ.ก็เลยต่างกัน1 ปีบ้างทีก็ตรงกัน ของเรานี่นับหลังจากท่านปรินิพพานได้1 ปีก็นับพ.ศ.ที่1พุทธศักราช 2566 นี่ก็หมายถึงว่าองค์สมมาพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้ว 2,566 ปี ถ้ารวมกับที่ท่านได้ ตรัสรู้ธรรม ในช่วงอายุ 35 ปีแล้วก็ประกาศธรรม 45 ปี ในช่วงที่มี ร่างกายมนุษย์อยู่เนี่ย 45 ปีท่านตรัสรู้ธรรมก็นับไป อีก 45 บวก 66 ก็ได้เท่าไหร่ 2,600 600 เท่าไหร่ 611 ปี ฉะนั้นถ้าเกิดว่า <coughs> เหลือเวลาอีก 2,400 กว่าปีหรือ 500 ปีเนี่ย กึ่งหนึ่งของศาสนาที่ท่านตั้งไว้ คืออายุไขที่เป็นกายมนุษย์เนี่ยก็ มีประมาณนั้นแหละของท่านมี 80 ปี พระพุทธเจ้าปัจจุบันมีอยู่ 80 ปี แต่อายุศาสนาของพระพุทธเจ้าปัจจุบันเนี่ยท่านมีอยู่ 5,000 ปี ก็มีเวลาอีกกึ่งหนึ่ง ที่จะนำพาดวงจิตโดยประมาณนะที่จะนำพาดวงจิตออกจากวัฏสงสารการเวียนเกิดเวียนตายไป ถ้าเราแสวงหาสุขเล็กๆน้อยๆก็เรียกว่าสุขชั่วคราว สุขที่ไม่เที่ยงแท้เนี่ย เราก็ได้ต้องแสวงหาอยู่ล่ำไป แสวงหาไม่จบสิ้นแต่ถ้าชาติปัจจุบันเนี่ยเราแสวงหาสุข ที่เที่ยงแท้เจอก็คือแล้วก็ไปถึงแล้ว ซึ่งก็ใช้เวลาไม่เกิน7 ปี มาปฏิบัติอยู่ใน มหาวิทยาลัยธรรมิกราชเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เราเข้าถึง ความสุขที่เที่ยงแท้ได้ ซึ่งใครมาก่อนเราก็จะเห็นนะเห็นสภาวธรรมของจิต ถึงแม้จะเป็นทุกข์มากมาย แต่ถ้าทนได้ในระบบของการ ล้างเขาเรียกว่า ล้างหนี้กรรมก็ดี ชำระกิเลสตัณหาออกไปก็ดี ถ้าทนได้ ทนมือหมอ ทนมือก็เรียกว่าทนการทดสอบด้วยหนี้กรรมวิบากกรรม การทดสอบด้วยการเจียระไนดวงจิตจากครูบาอาจารย์ก็ดีนะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็พ้น ความทุกข์หรือว่าพบสุขในระดับต่างๆขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามันมีการพัฒนาของจิตนะ เพราะว่าพวกเราทุกคนก็คือดวงจิตนั่นแหละ ก็คือต้องแยกให้เห็นนะว่าจิตกับใจ จิตกับร่างกายต้องแยกให้เห็นชัดเจนว่า เขาคือคนละส่วนกัน เพราะส่วนมากเนี่ยครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะ ถึงแม้ท่านจะปฏิบัติถึงความสำเร็จระดับสูงท่านยังใช้สมมุติ ที่ชี้เป้าหรือว่าแยกแยะสภาวธรรมจิตกาย ที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่เราก็เข้าใจได้ว่าท่านก็ อยู่ในธรรมะสมัยพุทธกาล ก็คือธรรมะที่พระองค์ท่านยังไม่ได้ชี้ระหว่างจิตกับกายให้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ท่านก็สอนวิธีหนทางที่จะปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญา หรือว่าในมรรคแปดนั่นนะ ให้ได้เข้าใจว่ามันจะต้องทำยังไงล่ะถึงจะไปสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อ สมมุติต่างๆท่านไม่ได้ชี้ให้ละเอียดให้ชัดเจนบางทีก็ยกสมมุติมาผิด ระหว่างใจกับจิตเนี่ย คิดว่าใจก็คือเราเนี่ย หรือว่าแยกไม่ออกเลยว่าเรามันเป็นอะไร บางทีก็เหมารวมทั้งกาย เหมารวมทั้ง ใจ ฉะนั้นพวกเราได้เรียนรู้ศึกษา แผนที่ที่ไม่ต้องแสวงหา มีแผนที่วางอยู่แล้ว แค่ปฏิบัติตามแผนที่บอกทาง มันก็เลยเหมือนเป็นทางลัด ไม่ได้เอาเปรียบผู้หนึ่งผู้ใด เพราะทุกอย่างมันมีเหตุ มันมีผลนะ ถ้าเราไม่เคยสร้างเหตุเอาไว้ มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้เส้นทางนี้หรอก เส้นทางแห่งพุทธะ เส้นทางแห่งชาวอริยะ ผู้ประเสริฐที่จะใช้เดินออกไป สู่ความสุขที่เที่ยงแท้นิรันดร์ แต่การจะไปต้องจ่ายหนี้ก่อน มันก็เลยมีรอบต้องเคลียร์บิลแต่ละรอบแต่ละรอบ